กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของพระยุทธ พระหนุ่มผู้โด่งดังจากวัดใหญ่วัดหนึ่งในกรุงเทพมหานคร หลังจากความแตกเรื่องที่แกมีเมียสองคน แกก็ทิ้งเงาะเมียหลวงไปอยู่กับส้มเมียน้อย แล้วก็เดินทางมุ่งตรงสู่ภาคอีสาน แต่ถึงแม้ว่าส้มจะหนีตามแกมา แต่ว่าพระยุทธแกก็ไม่ยอมสึกครับ ด้วยความสงสัยส้มเมียรักจึงได้ถามแกว่า หลวงพี่ยุทธคะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนคะ หลวงพี่ว่าจะพาโยมเดินทางไปที่อีสานนะจ๊ะ ทำไมเราต้องเดินทางไปที่อีสานด้วยล่ะคะหลวงพี่ ก็ที่นั่นน่ะไม่มีใครรู้จักเรา ข่าวที่เราออกพวกสำนักข่าวต่างๆก็ไม่มีใครเอารูปหน้าเราสองคนมาลงอย่างชัดเจน หลวงพี่ว่าเราเดินทางไปที่ภาคอีสานจะเหมาะที่สุดนะ แล้วหลวงพี่คะ ไปภาคอีสานเนี่ยเรารู้จักใครหรือเปล่าอ่ะ รู้จักสิส้ม หลวงพี่มีเพื่อนอยู่ที่นั่น เป็นเจ้าอาวาสด้วย เนี่ยเพิ่งโทรคุยกันเมื่อกี้นี่เอง เอ้า แล้วแบบเนี้ยเขาก็รู้ว่าหลวงพี่อ่ะมีปัญหาเรื่องสีกา แล้วเขายังจะยอมรับหลวงพี่เหรอคะ ยอมรับสิ เราเป็นเพื่อนกันมานาน คบกันมาก็ตั้งแต่สมัยเป็นเณรไอ้เรื่องแค่เนี้ยจิบจอยมากส้ม หลวงพี่คะ ส้มขอถามอะไรหลวงพี่สักอย่างได้ไหมคะ จนป่านนี้แล้วอ่ะส้มอยากจะถามอะไรส้มก็ถามมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วล่ะ หลวงพี่คะ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วว่าทำไมหลวงพี่ถึงไม่ยอมสึกแล้วก็มาใช้ชีวิตฆราวาสอยู่ด้วยกันล่ะคะ ส้มลองคิดดูดีๆนะ ตอนเนี้ยหลวงพี่เป็นพระ แล้วก็เรื่องราวที่เราเพิ่งพบเจอมา ถึงมันจะโด่งดังแค่ไหนก็ตามแต่ว่าหน้าตาของเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีใครพบเห็น อีกอย่างหนึ่งการบวชเป็นพระ ก็ทำให้หลวงพี่หากินได้ง่าย บิณฑบาตกลับมาก็ได้เงิน มีกิจนิมนต์ก็ได้เงิน สวดในวัดก็ยังได้เงินอีก การจะเลี้ยงดูส้มให้สบายมันต้องอาศัยเงินส้มรู้หรือเปล่า แต่ว่าเงินที่หลวงพี่ยักยอกมาจากวัดก่อนน่ะก็เยอะแยะมากมายหลายล้านนะเจ้าคะ แค่นั้นยังไม่พอเหรอคะหลวงพี่ ไอ้เรื่องพอนะมันพอส้มแต่ว่าเราอย่าทำตัวให้ใครสงสัยสิ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินทองเยอะแยะมากมาย เราก็ไม่ต้องเอามาใช้ เก็บเอาไว้เลยเก็บเอาไว้เป็นทุนเอาไว้ซื้อที่ดินซื้อบ้าน ไอ้เงินทองใช้แต่ละวันน่ะเอาเงินจากการทำบุญของญาติโยมมาใช้ก็ได้ไม่เสียหายนี่ส้ม ยิ่งอย่างเงี้ยเรายิ่งมีเงินทองเก็บกำมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะส้มรู้หรือเปล่า เหรอคะหลวงพี่ แต่หลวงพี่คะ ส้มกลัวบาปอ่ะ บาปเป็นตัวยังไงอะส้ม หลวงพี่ไม่เข้าใจอะ บาปมันเหมือนตัวลำบากหรือเปล่า ถ้าเหมือนตัวลำบากเราก็ยังไม่เจออะ โธ่หลวงพี่ นี่เราหนีหัวซุกหัวซุนอย่างเนี้ย ยังไม่ถือว่าเราลำบากเลยเจ้าคะ ก็ยังนะสิส้ม เนี่ยรถราเราก็มีใช้ เงินทองเราก็มีเก็บมีกำ แบบเนี้ยเราจะลำบากได้ยังไง เอาเถอะนะ หลวงพี่ขอเวลาสัก4-5 ปีก็แล้วกัน หลังจากทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วอะ เราจะกลับบ้านกัน จากนั้นหลวงพี่ก็จะสึก แล้วเราสองคนก็จะอยู่กินกันอย่างออกหน้าออกตา โดยที่ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว ดีหรือเปล่าจ๊ะส้ม เจ้าค่ะหลวงพี่ ขอให้หลวงพี่รักษาคำที่หลวงพี่พูดไว้นะเจ้าค่ะ ได้ หลวงพี่สัญญา แต่ว่าส้มก็ต้องสัญญาหลวงพี่ด้วยนะ ว่าส้มอ่ะจะอยู่กับหลวงพี่ไปตลอด แล้วก็จะไม่ทอดทิ้งหลวงพี่ด้วย เจ้าค่ะหลวงพี่ ส้มจะอยู่กับหลวงพี่ตลอดไปเจ้าค่ะ จนในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน พระยุทธก็เปิดห้องที่โรงแรมให้ส้มพักก่อน ส่วนแกนั้นเดินทางไปที่วัด ส้ม ส้มพักที่โรงแรมก่อนนะ เพราะว่าหลวงพี่พาส้มไปที่วัดไม่ได้ ทำไมเหรอเจ้าค่ะหลวงพี่ ทำไมส้มถึงตามหลวงพี่ไปไม่ได้ ก็ส้มเป็นเมียหลวงพี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้หรอกส้ม เพราะหลวงพี่บอกเพื่อนว่าหลวงพี่มาแค่คนเดียว ถ้าหากเพื่อนของหลวงพี่เห็นว่าหลวงพี่มากับใคร เขาอาจจะไม่เชื่อถือหลวงพี่อีกเลยก็ได้ ส้มเข้าใจหลวงพี่นะครับ ค่ะหลวงพี่ หลวงพี่อย่าทิ้งส้มไว้คนเดียวนะคะ จ้า ยังไงหลวงพี่ก็ไม่ทิ้งส้มหรอก เราอุตส่าห์เดินทางมาด้วยกันขนาดนี้แล้วว่า ยังไงหลวงพี่ก็ไม่ทิ้งส้มแน่นอน ค่ะหลวงพี่ ถ้างั้นส้มจะรอหลวงพี่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้ามีอะไร หลวงพี่ก็โทรมานะ แล้วว่าแต่หลวงพี่จะให้ส้มอยู่ที่นี่นานแค่ไหนอ่ะ ก็ช่วงเนี้ยส้มก็ต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน เดี๋ยวอีกวันสองวันน่ะ เราค่อยหาบ้านเช่า ถ้าเกิดว่าว่างๆ เดี๋ยวหลวงพี่ก็จะมาหาที่ห้อง ดีไหมจ๊ะ เอ้า ทำไมส้มต้องอยู่ห้องเช่าคนเดียวด้วยอ่ะ ทำไมหลวงพี่ไม่อยู่กับส้มคะ ก็หลวงพี่เป็นพระ หลวงพี่อยู่กับส้มได้ยังไงอ่ะ แล้วหลวงพี่จะทำยังไงอ่ะถึงจะมาหาส้มได้ ก็หลวงพี่ก็จะแอบแอบมา ส้มเชื่อหลวงพี่นะครับ ค่ะ หลวงพี่เดินทางปลอดภัยนะคะ พอพูดจบหลวงพี่ยุทธก็เดินทางไปที่วัดที่เพื่อนแกเป็นเจ้าอาวาสอยู่ นมัสการครับหลวงพี่ โอ้ นมัสการพระยุทธเป็นไงมาไงอ่ะตอนเนี้ยชื่อเสียงของท่านน่ะโด่งดังมากเหลือเกินแล้วนะ อ๋อไอ้พวกชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีน่ะเหรอครับ ใช่ เรื่องมันเป็นมายังไงอ่ะหลวงพี่ยุทธ ก็ตอนเนี้ยชาวบ้านกับลูกศิษย์ลูกหาเขามีความเคารพศรัทธาผมมากครับหลวงพี่ อ้าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เจ้าอาวาสกับไวยาวัจกรวัดนะสิครับเขาอิจฉาผม แล้วยังไงต่อเหรอ เขาก็เลยวางแผนว่าผมอ่ะไปมีความสัมพันธ์ทางเพศไปเสพกามจนต้องปาราชิกครับ ทั้งที่กับผมอ่ะไม่เคยทำอะไรเลยครับหลวงพี่ อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอหลวงพี่ ได้ยินข่าวว่า มีสีกาตั้งสองคนเลยใช่ไหมล่ะ สีกาที่บอกว่าเป็นเมียหลวงอ่ะไอ้คนเนี้ยเป็นคนเปิดโปงเรื่องของท่านมันจริงหรือเปล่าล่ะไม่เห็นมันจะเกี่ยวกับหลวงพ่อไม่เห็นจะเกี่ยวกับไวยาวัจกรเลยดิ ก็นั่นน่ะแหละครับหลวงพี่ หลวงพ่อกับไวยาวัจกรน่ะวางแผนให้ผู้หญิงคนเนี้ย นำเรื่องใส่ร้ายแล้วก็เปิดโปงผมครับผมถูกกลั่นแกล้งครับหลวงพี่ ผมเชื่อท่าน เพราะว่าเราอะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเณร เราลำบากด้วยกันมาเยอะอดมื้อกินมื้อด้วยกัน ผมมันไม่คิดว่าท่านจะหลอกผมหรอกจริงไหมพี่ยุทธ ครับหลวงพี่ ผมไม่หลอกหรอกครับขอให้หลวงพี่เชื่อผมได้เลยครับ ดีดีแล้วหลวงพี่ยุทธจะมาอยู่กับผมนานสักเท่าไหร่แล้วครับ ก็ผมกะว่าจะให้ที่เนี่ยเป็นสถานที่พักใจไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยมันเป็นที่สัปปายะเหมาะสมสำหรับการบำเพ็ญศีลภาวนา ผมก็อยากจะอยู่ที่นี่เลยครับหลวงพี่ อ๋อ ดีที่เนี่ยเป็นวัดป่าสงบอย่างยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมดีมากเลย แล้วท่านจะอยู่กุฏิไหนล่ะ ก็กุฏิไหนก็ได้ครับหลวงพี่แล้วแต่หลวงพี่เห็นสมควรเลยครับ ถ้างั้นหลวงพี่ยุทธก็มาพักกุฏิใกล้ๆผมนี่ก็แล้วกัน กุฏิเนี้ยสวยงามใหญ่โตมาก ค่อนข้างจะโอ่โถงพอสมควรสามารถรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลย เอาไหมล่ะหลวงพี่ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอบคุณหลวงพี่มากนะครับที่อุตส่าห์เป็นธุระให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพวกกันหนีร้อนมาพึ่งเย็น ถ้าผมช่วยได้ผมก็ช่วยเต็มที่แล้วครับ ครับผมขอบคุณหลวงพี่มากครับนี่ถ้า หลวงพี่ไม่ช่วยผมนี่ ผมคงต้องตกระกำลำบากอย่างยิ่งทีเดียว ไม่เป็นไรครับช่วยๆกันไป พอหลังจากที่พระทั้งสองรูปคุยกันจนเสร็จแล้วหลวงพี่ยุทธก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างออกจากรถแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ห้องรับรองที่หลวงพี่เจ้าอาวาสท่านเตรียมเอาไว้ให้ จนอีก2 วันต่อมาพระยุทธก็ได้เดินทางไปหาส้ม เพื่อทั้งสองคนจะได้หาห้องเช่าห้องใหม่ ส้มหลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่มาได้ยังไงอะแล้วไม่มีใครเห็นหลวงพี่เหรอเจ้าคะ อ้าวหลวงพี่ทำไมหลวงพี่ถึงไม่ห่มผ้าเหลืองอะ หลวงพี่สึกแล้วเหรอคะ ไม่ใช่ส้ม พี่ยังไม่ได้สึก ส้มไม่ต้องเรียกพี่ว่าหลวงพี่ก็ได้เดี๋ยวคนได้ยินเข้าเขาจะสงสัย เรียกพี่ว่าพี่ยุทธนะ ค่ะพี่ยุทธ แล้วทำไมพี่ยุทธถึงแต่งตัวด้วยเสื้อยืดกางเกงยีนล่ะคะ ก็พี่ปลอมตัวมายังไงล่ะส้ม ส้มไม่ดีใจเหรอที่เห็นพี่แต่งตัวแบบเนี้ย ดีสิ แบบเนี้ยจะกอดจะอะไรกันน่ะมันก็สนิทใจ ตอนพี่ยุทธใส่ผ้าเหลืองอ่ะส้มพูดจริงๆอ่ะส้มกระดากใจมากเลยที่เราอยู่ด้วยกันแต่ละครั้งอ่ะ อ้าว แล้วทำไมส้มกระดากใจ ทำไมส้มถึงไม่ยอมบอกพี่ล่ะ ก็ ส้มกลัวพี่ยุทธจะโกรธนี่คะ กลัวพี่ยุทธจะโกรธและพี่ยุทธก็จะไม่คุยกับส้มอ่ะ ไม่หรอกจ้า ถ้าอย่างนั้นทุกครั้งที่พี่มาหาส้มต่อไปพี่จะแต่งตัวธรรมดานะครับ ค่ะพี่ยุทธ มา ให้พี่ชื่นใจหน่อยนะ อุ๊ย ชื่นใจอะไรอ่ะหน้าสิ่วหน้าขวานขนาดเนี้ยพี่ยุทธยังมีอารมณ์ทำอะไรอย่างนี้อีกเหรอคะ โธ่ส้ม พี่ไม่เจอส้มตั้ง 3-4 วันขอพี่ชื่นใจหน่อยเถอะนะ เร็วๆนะคะพี่ยุทธเดี๋ยวเราต้องออกไปธุระข้างนอกอีกอ่ะ จ้าเดี๋ยวพี่จะเร่งมือให้เร็วที่สุดเลย ส้มอยู่เฉยๆก็แล้วกันนะครับ พี่ยุทธพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ยุทธทำส้มขนาดนี้จะให้ส้มอยู่เฉยๆได้ไงล่ะคะ แล้วหลังจากนั้นพระยุทธกับส้มก็ได้มีอะไรอย่างว่ากันครับ หลังจากที่ทั้งคู่ประกอบภารกิจจนเสร็จสิ้นแล้ว พระยุทธกับส้ม ก็ได้ขับรถคู่ใจออกเดินทางหมายจะหาห้องเช่า จนมาพบกับบ้านเช่าหลังหนึ่ง เป็นบ้านเช่าขนาดเล็ก2 ห้องนอน1 ห้องน้ำส่วนพื้นที่รอบบ้านก็พอจะมีอยู่บ้างพอสมควร เป็นบ้านเดี่ยวและอีกอย่างหนึ่งราคาเช่าก็ไม่ได้แพงนัก ค่าเช่าเพียงแค่เดือนละ 2,500 บาทเท่านั้นเอง มัดจำล่วงหน้า3 เดือนเบ็ดเสร็จก็จ่ายทั้งสิ้น 10,000 บาทพอดีเรียกได้ว่าราคาเช่าเพียงแค่นี้ขนหน้าแข้งของพระยุทธไม่ร่วงแน่นอนครับท่านผู้ฟัง เป็นไงบ้างส้ม บ้านหลังเนี้ยน่าอยู่ไหม น่าอยู่ค่ะพี่ยุทธเนี่ยส้มอ่ะอนาคตอยากจะมีบ้านแบบนี้แล้วค่ะพี่ บ้านแบบนี้ พี่ก็ว่ามันสวยดีนะส้ม อีกอย่างหนึ่งมันก็สร้างไม่แพง เนี่ยสร้างทั้งหลังเนี่ยหมดแค่หลักแสนเอง พื้นที่รอบๆบ้านก็แค่ไร่กว่า รวมเบ็ดเสร็จ ถ้าทำที่บ้านนอกก็ไม่น่าจะเกินหลักล้าน โอ้โหพี่ยุทธดีนะสิคะ ถ้าราคาแค่นั้นน่ะ เนี่ยสามารถเป็นรังรักของเราสองคนได้เลยนะคะพี่ยุทธ ใช่ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าพี่กับส้มอยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกด้วยกัน พี่คงจะมีความสุขมากนะครับส้ม ใช่ค่ะพี่ยุทธ เราสามคนพ่อแม่ลูกจะต้องมีความสุขมากๆแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดพี่ยุทธคิดอย่างนั้นน่ะ ถ้าพี่ยุทธอยากมีลูกเมื่อไหร่ก็บอกส้มนะคะ ส้มจะได้เลิกกินยาคุมค่ะพี่ จะส้ม ถ้าพี่อยากจะมีลูกเมื่อไหร่ พี่จะบอกส้มเองครับ และเป็นไงบ้านหลังนี้ ส้มชอบมากไหมครับ ชอบมากอ่ะ แล้วพี่ยุทธจะให้ส้มอยู่ถึงเมื่อไหร่คะ ก็ราคาแค่เนี้ย ส้มอยู่ไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับ พี่ก็จะอยู่วัด นานๆทีพี่ก็จะมาหาส้ม นานแค่ไหนอะครับพี่ยุทธ ก็อาทิตย์ละครั้งหรือมากกว่านั้น ดีไหมครับ ก็ดีค่ะ หวังว่าพี่ยุทธน่ะจะไม่ลืมที่พี่พูดกับส้มไว้นะคะ ครับ พี่ไม่ลืมแน่นอนครับ ว่าแต่ว่าส้มอยู่คนเดียว ห้ามมีใครเด็ดขาดนะครับ ค่ะ ส้มไม่มีใครหรอกค่ะ ส้มทิ้งทุกอย่าง หนีตามพี่ยุทธมาขนาดนี้แล้วอ่ะ พี่ยุทธไม่ต้องคิดอะไรบ้าๆบอๆอีกนะคะ จ้ะส้ม เอาละเก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องกลับวัดก่อนนะ ค่ะพี่ยุทธ พอพูดจบไอ้ยุทธก็เดินเข้าไปในห้อง พร้อมกับเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว จากชุดฆราวาสเป็นนุ่งห่มด้วยเครื่องแบบของพระทันที พี่ไปก่อนนะครับส้ม พอพูดจบพระยุทธก็เดินเข้าไปนั่งในรถที่ปิดฟิล์มกระจกสีดำมืด แล้วขับรถมุ่งตรงไปที่วัดทันที พระยุทธกับส้มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบนี้ด้วยกันนานถึง3 ปี จนเรื่องราวข่าวร้ายทั้งหมดของพระยุทธนั้นก็ค่อยๆซาลง แล้ววันหนึ่งก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาหาพระยุทธ ฮัลโหล ใช่โทรศัพท์ของพระยุทธหรือเปล่าอ่ะ ใช่ครับ ใครอยากคุยกับผมเหรอครับ นี่หลวงพ่อเองนะ หลวงพ่อทองอ่ะ เจ้าอาวาสวัดที่กรุงเทพอ่ะ ฮะ ครับหลวงพ่อกราบนมัสการหลวงพ่อครับ ผมยุทธรับสายครับหลวงพ่อ เป็นยังไงบ้างล่ะพระยุทธ อยู่ที่ไหนล่ะตอนเนี้ย ผมหลบมาอยู่ที่ต่างจังหวัดครับหลวงพ่อ ก็มาใช้ชีวิตตามปกติอะครับ เป็นไงบ้างล่ะสบายดีไหม สบายดีครับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อล่ะครับสบายดีหรือเปล่า ก็สบายดีหรือเปล่าเหรอ หลวงพ่อก็ออดออดแอดแอด อาพาธมั่งไม่อาพาธมั่งตามอายุไขนั่นละจ้ายุทธ เหรอครับหลวงพ่อ ยังไงหลวงพ่อก็รักษาธาตุขันธ์รักษาสุขภาพด้วยนะครับ จ้าจ้า ขอบใจมากนะที่ยุทธอุตส่าห์ห่วงหลวงพ่อ หลวงพ่อครับแล้วเรื่องราวข่าวคราวของผมอะ ยังมีคนพูดถึงอยู่หรือเปล่าครับ ไม่มีนะ ไม่มีใครพูดถึงยุทธแล้วอะ แล้วเงาะล่ะครับหลวงพ่อ เงาะเขายังอยู่แถวนั้นหรือเปล่าครับ เขายังเอาเรื่องของผมมาพูดมากอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ โยมเงาะเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นตั้งนานแล้วอะ ย้ายไปอยู่ที่ไหนครับหลวงพ่อ เห็นโยมแก้วอะเขาบอกว่าโยมเงาะไปมีผัวที่เชียงใหม่ แล้วก็ย้ายอยู่ตามผัวเขาแล้วนี่ เขาไม่กลับมาตั้งหลายปีแล้วนะยุทธนะ อ้อ เหรอครับหลวงพ่อ แสดงว่าเงาะก็แต่งงานไปนานแล้วสิครับ ก็แต่งงานหลังจากที่เป็นข่าวกับพระยุทธได้แค่ 2-3 เดือนเอง พ่อแม่เขาจับใส่ตะกร้าล้างน้ำมีผัวใหม่ไปแล้ว ยุทธไม่ต้องสนใจหรอก อ๋อแสดงว่าแถววัด ก็ไม่มีใครสนใจเรื่องราวเก่าๆของผมแล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ ก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงนะ บางคนก็พูดเข้าข้างยุทธซะด้วยซ้ำไป เขาบอกว่ายุทธอะ ถูกผู้หญิงมารังแกเอา บางคนเขาก็เข้าข้างยุทธนะ เหรอครับหลวงพ่อ จริงครับหลวงพ่อ ผมถูกผู้หญิงรังแกเอาจริงๆครับ ผู้หญิงพวกนั้นน่ะมาขอเงินผมแล้วผมไม่ให้เขาสุดท้ายอ่ะมันก็ปั้นเรื่องมารังแกผมครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วยุทธอ่ะจะอยู่ที่นั่นอีกนานแค่ไหนอ่ะ อ๋อถ้าหลวงพ่อพูดอย่างเงี้ยผมว่าผมกลับดีกว่าครับ พอถ้าไม่มีใครสนใจผมแล้วอ่ะ ผมคงจะกลับได้แล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ แล้วยุทธอยากจะกลับมาบวชเป็นพระเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ ผมอยากจะเป็นพระอุปถัมภ์รับใช้หลวงพ่อสักพรรษาสองพรรษา และผมก็จะสึกไปมีครอบครัวนะครับหลวงพ่อ อ้าวแล้วยุทธจะมีครอบครัว ยุทธมีเมียแล้วเหรอ ยังครับหลวงพ่อ ผมคิดว่าผมอยากจะมีครอบครัวนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมบวชมานานพอสมควรแล้ว ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตแบบฆราวาสบ้างครับหลวงพ่อ ถ้าผู้หญิงคนไหนเขามีจิตสมัครรักใคร่ผมก็ลองจะให้โอกาสเขาแล้วก็อยู่กินกันแบบคู่ผัวตัวเมียลองดูครับหลวงพ่อ อ๋อ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ไม่เป็นไร งั้นก็ลองดูนะยุทธนะ ครับหลวงพ่อ ถ้างั้นผมกราบหลวงพ่อแค่นี้นะครับ ผมจะเตรียมตัวเดินทางกลับครับหลวงพ่อ โอ้ รู้ปุ๊บก็จะมาปั๊บเลยเหรอ ครับหลวงพ่อ ผมคิดถึงบ้านเรานานเหลือเกินแล้วครับ อ้าว ถ้างั้นก็เดินทางปลอดภัยนะยุทธนะ ครับหลวงพ่อ พอพระยุทธพูดกับหลวงพ่อเสร็จ แกก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ของแกทั้งหมด พร้อมเดินทางไปหาส้มทันที แถมแกยังไม่ได้ล่ำลาพระเพื่อนที่คอยให้ที่พักพิงอาศัยของแกเลยแม้แต่คำเดียว แกมุ่งหน้าตรงไปหาส้มทันที ส้ม ส้มครับ อะไรเหรอครับพี่ยุทธ ส้ม เรากลับบ้านกันเถอะ เอ้า ทำไมถึงจะรีบกลับล่ะครับพี่ ก็พอดีพี่คุยกับหลวงพ่ออ่ะ หลวงพ่อท่านบอกว่าเรื่องราวของเราอ่ะไม่มีใครจำได้ แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงแล้วด้วย แถมบางคนน่ะยังเข้าข้างพี่ด้วยนะ ว่าพี่ถูกกลั่นแกล้ง เหรอครับพี่ยุทธ ดีจังเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าข่าวดังระดับประเทศของเราอ่ะ คนจะลืมได้ง่ายดายขนาดนี้ โธ่ ส้ม ข่าวอ่ะ ยังไงคนก็ต้องลืม พอมีข่าวใหม่ออกมาที่ดังกว่า ข่าวเก่าอ่ะ ก็ถูกลืมไปเองแหละ ค่ะ ถ้างั้นส้มจะไปติดต่อกับเจ้าของบ้าน เพื่อเอาเงินมัดจำคืนก่อนนะคะพี่ยุทธ ไม่ต้องละส้ม ให้เขาไปเถอะ เรารีบเดินทางกลับเลยดีกว่า ส้มเก็บข้าวเก็บของเถอะ พี่ใจร้อนจะแย่อยู่แล้ว พี่ยุทธอย่าเร่งสิคะ เร่งแบบเนี้ยไม่ดีนะคะ เราอะใจเย็นๆดีกว่าค่ะ จะเดินทางไกลต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเราเกิดผุนผันเร่งรีบอย่างเงี้ย บางอย่างไม่ดีอาจจะตามมาได้นะคะพี่ยุทธ เร็วๆเข้าเถอะนะส้ม มา พี่จะช่วยเก็บของเอง เนี่ย เราต้องรีบออกเดินทางเลยนะ พอทั้งคู่พูดกันจบ ยุทธกับส้มก็ช่วยกันเก็บข้าวของทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดขึ้นรถทันที ทั้งสองคนเดินทางกลับกรุงเทพมหานครด้วยความสุขเต็มหัวใจ เขาสองคนไม่คิดเลยว่า ข่าวคราวของพวกเขาที่โด่งดังกันระดับประเทศนั้น กลับถูกลบเลือนและลืมเลือนเพียงเวลาแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ดีใจหรือเปล่าจ๊ะส้ม เราสองคนจะได้กลับบ้านกันแล้วนะ ดีใจสิคะพี่ยุทธ หนูว่าคอยเวลานี้มาตั้งนานแล้วว่า เอาพี่ยุทธ เนี่ยตอนที่เก็บข้าวของกันน่ะ หนูไม่เห็นผ้าเหลืองของพี่เลย พี่เก็บไว้ที่ไหนล่ะคะ โธ่ผ้าเหลืองเหรอส้ม พี่ไม่เอามาด้วยหรอก พี่กะว่าพี่ไปถึงที่นั่น พี่ก็จะบอกหลวงพ่อเลยว่าพี่สึกแล้ว พี่อยากจะใช้ชีวิตตามปกติแล้วล่ะส้ม พี่อยากเป็นฆราวาส พี่ไม่อยากจะบวชเป็นพระอีกแล้วอ่ะ มันยุ่งยากเหลือเกิน จริงไหมส้ม อีกอย่างหนึ่งพี่ก็มีส้มแล้วอ่ะ พี่อยากจะบอกให้ใครต่อใครทุกคนรู้ว่า พี่จะอยู่กับส้มเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น พี่จะรักส้มแค่เพียงคนเดียว และพี่อ่ะก็จะไม่มีใครอีก ดีจังเลยค่ะพี่ยุทธพี่พูดแล้วนะคะ หนูดีใจจริงๆอ่ะสมกับที่หนูเฝ้ารอคอยมานานแสนนานจริงๆเลยค่ะพี่ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะที่หนูอ่ะสู้อุตส่าห์ทนอยู่กับพี่โดยสภาพเนี้ย ครับส้มพี่ขอบใจส้มมากที่ส้มอ่ะสู้อุตส่าห์ลำบากมากับพี่ ต่อไปเนี้ยเราจะมีความสุขด้วยกันนะ พี่อ่ะจะสร้างบ้านหลังเล็กๆเอาไว้ที่ชานเมือง เนื้อที่ก็สัก 2-3 ไร่ ปลูกผักปลูกถั่ว ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลไว้กินกัน ดีหรือเปล่าจ๊ะส้ม ดีจ้ะพี่ พี่ยุทธคะ พี่ยุทธลืมอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ อะไรเหรอจ๊ะส้ม ก็เราจะมีลูกด้วยกันไงคะพี่ ลูกที่น่ารักของเราไงคะ ใช่ส้ม เราจะมีลูกด้วยกันเอาสัก2 คนนะ ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง ตั้งชื่อว่าพรกับพาดีหรือเปล่าจ๊ะ บ้าเหรอพี่ยุทธผู้หญิงกับผู้ชายอะไรจะชื่อพรกับพา เอาไว้มีก่อนเถอะพี่เดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อลูกก็ได้ ใช่ก็ได้เอาไว้มีก่อนแต่ว่าส้มต้องให้สัญญาพี่นะว่าส้มอ่ะจะให้สิทธิ์พี่เป็นคนตั้งชื่อลูก จ้ะส้มอ่ะยอมพี่ทุกอย่าง และในระหว่างที่คนทั้งคู่พูดคุยกันอย่างมีความสุขนั้น ก็เดินทางมาถึงลำตะคอง และความฝันที่คนทั้งคู่จะมีความสุขร่วมกันก็พังทลายลง อาจจะเป็นเพราะว่ากรรมที่ทั้งคู่ทำกับพระพุทธศาสนานั้นมันช่างหนักหนาและรุนแรง กรรมมันก็เลยส่งผลตามคนทั้งคู่ทัน เพราะว่าในระหว่างที่คนทั้งคู่หัวเราะอย่างมีความสุขอยู่นั้น10 ล้อก็ไม่รู้ว่าเบรกแตกไปจากที่ไหน ขับมาชนรถของคนทั้งคู่อย่างจัง ส่งผลทำให้ยุทธกับส้มตายคาที่ทันที ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้มันช่างรวดเร็วและก็รุนแรงจริงๆไม่รู้ว่ายุทธกับส้มจะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตัวเองทั้งสองคนนั้นได้ตายลงไปแล้ว เพราะว่าลักษณะการตายของคนทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าตายโหงเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟังบาปกรรมที่ทำกับศาสนานั้นมันช่างรุนแรงและก็ส่งผลอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ใครคนใดจะคิดได้ทันครับ และถ้าหากทุกท่านรู้เห็นแล้วว่าบาปกรรมที่ทำกับพระพุทธศาสนานั้นส่งผลรุนแรงเพียงใด ก็ขอให้ทุกท่านละเว้นจากบาปกรรมเหล่านั้นซะนะครับ ศาสนาพุทธจะได้สืบต่อไปยืนยาวชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ